ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นสูตรที่พี่บ่าวบอกวันนี้จะได้รสชาติที่อร่อยลงตัวเป๊ะเลย ส่วนผสมตามที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ขั้นตอนแรก แช่วุ้นเส้นรอไว้ก่อน ใส่น้ำลงไป ถ้าใครจะใช้เป็นเส้นมาม่าก็ได้ ก็มาหั่นส่วนผสมมะเขือเทศ นี่ก็หั่นตามชอบเลย ต่อมาหอมใหญ่ ก็แยกๆให้มันออกเป็นชิ้นๆพี่บ่าวก็จะใส่หอมแขกด้วยให้สีสันมีความน่ากิน ต่อมาต้นหอม คึ่นฉ่าย มะนาว สองลูกใหญ่ๆต่อมาก็เป็นหมูยอ เป็นหมูยอจากอุบล รสชาติอร่อย ทีนี้ก็หั่นตามชอบ พี่บ่าวชอบหั่นแบบนี้ แล้วก็หั่นชิ้นพอดีคำ พริกจินดาแดงเจ็ดเม็ด กดปั่นเลย ก็ต้องการปั่นแค่พอหยาบๆ แค่นี้แปลว่าใช้ได้ พี่บ่าวก็จะต้มน้ำลวกเส้นก่อน น้ำเดือดแล้วก็เอาเส้นลงไปลวก ก็จะใช้เวลาในการลวกประมาณสองนาที จับดูเส้นนุ่ม ไม่เป็นไตแล้ว ก็ปิดไฟ ต่อมาจะรวนหมูสับใส่น้ำเปล่าลงไป ผงปรุงซุปครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูบดไป หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ในส่วนของหมูก็รวนให้สุกดี ในช่วงของการรวนหมูนี้พี่บ่าวก็จะใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน พอหมูสีแดงๆหมดไป ก็หมูย่อลงไปรวนด้วย หมูย่อสุกมาเรียบร้อยแล้วนะ แต่เราก็จะรวนให้มันร้อนขึ้นมา ใช้เวลาประมาณสองนาทีก็เป็นว่าใช้ได้ปิดไฟได้เลย ดูขั้นตอนการยำพริกที่ปั่นใส่ลงไป น้ำปลา ใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะ ประมาณน้ำมะนาว ห้าช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็คนส่วนผสมนี้ก่อน ทีนี้ก็เอาหมูยอ แล้วก็หมูสับตามด้วยวุ้นเส้น มะเขือเทศ หอมใหญ่ หอมแขก คลุกส่วนผสมนี้ก่อน ลองชิมน้ำดู เปรี้ยวเค็มนัว รสชาติได้ที่แล้ว ก็ใส่คึ่นฉ่าย ต้นหอม แล้วก็คลุกเบาๆแล้วทีนี้ เดี๋ยวผักมันจะช้ำ ดูไม่น่ากิน รสชาติที่พี่บ่าวทำ ความเผ็ด ระดับน้อยนะพี่น้อง ใครต้องการเผ็ดมากกว่านี้ ก็เพิ่มพริกลงไป พอเสร็จเรียบร้อยไปพี่น้อง อื้อหือ ดู ด้านล่างนี้ อื้อหือ หมูยออยู่ด้านล่าง ดูความน่ากิน ไอ้ยา รสชาติอร่อยลงตัวพี่น้อง ก็เป็นเมนูที่ทำไม่ยาก พี่น้องใส่ส่วนผสมตามที่พี่บ่าวบอกได้เลย ย้ำว่าของพี่บ่าวคือเผ็ดน้อย และพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง